ทำไมกินสับปะรดแล้วแสบลิ้น มาส่องกล้องดูกันค่ะว่าจะเจออะไรบ้าง พอดีไปเจอข่าวหนึ่งค่ะ ที่เด็กกินสับปะรดแล้วลิ้นเป็นแผล จากนั้นเนี่ยก็มีลูกเพจส่งข้อความมาบอกว่า ขอให้ส่องสับปะรดให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
ว่าข้างในมีหนามจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยออกมาหาสับปะรดเพื่อจะเอาไปส่องกล้อง แต่ที่ร้านให้มาเยอะมากค่ะ เราก็เลยเอาไปให้ป้าที่ขายโรตี สรุปเหลือมาสองชิ้นค่ะทุกคน แต่เราใช้เอามาส่องแค่นิดเดียวนะคะ เราก็จะขูดเอาในส่วนของเนื้อแล้วก็น้ำสับปะรดไปส่องกล้องให้ทุกคนดูกันที่หลายคนบอกว่าเวลากินสับปะรดแล้วรู้สึกแสบลิ้นมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ กัน
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ส่องโบ๊ะเข้าไป ส่องเข้ามาเนี่ยเราก็เจอกับเนื้อสับปะรดแล้วก็สังเกตที่เป็นเส้นที่เป็นกระจุกนี้นะคะ พอดูที่เป็นเส้นแยกออกมาเนี่ยจะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆปลายแหลมทั้งสองข้าง นี่ก็คือผลึกแคลเซียมออกซาเลตที่เรียกว่าราพาย
นี่
และสาเหตุที่เรารู้สึกแสบลิ้นเวลากินสับปะรดก็เพราะว่าในสับปะรดมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบรมิเลนสามารถย่อยสลายโปรตีนได้ และลิ้นของเราเนี่ยก็มีโปรตีนเคลือบอยู่ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะถูกย่อยจนเกิดอาการแสบลิ้นขึ้นมาได้ และอาจจะมีเจ้าผลึกแหลมๆนี้เข้าไปทิ่มแทงผิวของลิ้นอีกทีค่ะ แต่ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นไม่นานนะคะ ลิ้นเราจะทำการสร้างโปรตีนขึ้นมาใหม่ได้เอง ดังนั้นอาการแสบลิ้นจะเกิดขึ้นแค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นค่ะ